สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ใน Channel YouTube ของลาบหมูสตูดิโอนะครับ อยู่กับผมต่อนักดนตรีตาบอดอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็มีแอปดีๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการฟังเพลงนะครับ นั่นก็คือ YouTube ว้าน นะครับ ซึ่งการทำงานของ YouTube ว้าน เนี่ยก็จะคล้ายๆกับอ่า YouTube Premium นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของ YouTube ตัวนี้ก็คือ สามารถเล่นเพลง หรือวิดีโอของคุณในขณะล็อกหน้าจอได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ ไม่มีโฆษณามากวนใจนะครับ แตกต่างจาก YouTube แต่ลูกเล่นของเขาก็ไม่ต่างจาก YouTube เท่าไหร่ เพียงแต่ว่าไม่มีโฆษณามากวนใจเท่านั้นเองนะครับ โอเค ว่าแล้วก็ ใครที่ติดตั้งก็ตามผมเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีลิงก์เดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะเอาลิงก์มาวางนะครับ ไว้ใต้คลิปให้ท่านไปดาวน์โหลดกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ เราก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับ
หน้าจอหลัก Facebook
ก็เข้าหน้าจอหลักแล้วก็
F F
ไปที่ YouTube วันนะครับ
W I W Services YouTube W YouTube หวาน
เนี่ยครับ YouTube วันนะครับ แตะเข้าไปนะครับ
ปุ่มแคบยกเลิกการเชื่อมต่อแล้ว
อ่านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาใน YouTube ตอนแรกๆเลยเนี่ย มันจะมีไอคอนขึ้นมาให้เรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราตอบให้เราตอบโค้ดนะครับ แต่ในส่วนนี้ของผมมีการติดตั้งใช้งานไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เผอิญว่ามันไม่ครบนะครับ ก็เลยรีวิวใหม่นะครับ โอเค ก็จะลองใช้วิดีโอนะครับ ลองใช้วิดีโอที่อยู่ด้านล่างดูนะครับ
นอนป่าบนกระไผ่สูงต้องก่อไฟจะทำให้ร่างกายอุ่นและไล่สัตว์ให้ออกห่างตกดึกได้ยินเสียงหมาหอนสุดหลอนลบสามสิบนาทีไปที่ช่องเมนูกัน อาจารย์ยอดอุบายคนโบราณน่ารู้สี่สิบสามนาทีลบไปที่ช่องลบอาจารย์ยอดลบไปเนเมื่อเท่าแก่โหน่งต้องเจอกับลูกค้าสุดปุด ไปที่ช่อง ไปที่ให้ท้องไปที่ช่องให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอไปที่ช่องให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดีลบเพเปอร์เนื้อเพลงสี่นาทีและยี่สิบแปดวินาทีลบไปที่ช่องลบพีเอิร์กมีการดู สี่จุดสี่ แสนไป วันที่ห้าพฤศจิกายนหนึ่ง ไปเนเดอะมังคีคิงไซอิ๋วตอนกำเนิดราชวานอนไป เดอะมังคีคิงไซอิ๋วได้มาส่งทางลบมนแคนอย่างคุณมิวสิกวิดีโอสี่นาทีไปที่เนอะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีส ไปเมนูการทำข่าวเกี่ยวกับโควิดลบสิบแถลงสถานการณ์เมนูปุ่มไลฟ์สึกบกเมนูปุ่ม ตึกฟังห้าวินาทีนอนหลับลึกได้ทันไปที่ช่องปุ่ม
ลองหาดูก่อนนะครับ
เมนูการทำงานสิ่งไม่ใช่แกงแค่นะเจ้าคะหล่นเต้าเจี้ยว ไปที่ช่องเมนูการทำงานรถไฟขบวนหลอนหลอนไดอารี่ อี พี ไป รวมเพลงฮิตปังนครินทร์ทุกคนเคยร้องไห้อากาศเธอมีจริงคนมีเสน่ห์กรรมทำอะไรสักอย่างไม่มีโฆษณาสี่สิบแปดนาทีลบไปที่ช่องลบเพียงมงพาปันลบการดู ห้าจุดสอง แสนครั้งลบสี่เดือนที่ผ่านมาลบเล่นวิดีโอ
อ่า ถึงจะมีก็ไม่มีหรอกครับ ถึงจะมีโฆษณาก็ไม่มีโฆษณาหรอกครับ ถ้าเราใช้แอปนี้นะ ลองแตะเข้าไปในวิดีโอนี้ดูนะครับ นี่ครับ
แสดงรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดจากยี่สิบห้า
นี่ครับ
ศูนย์นาฬิกาสิบสองนาทีจากสี่สิบแปดวิดีโอก่อนหน้าปุ่ม ศูนย์นาฬิกาสิบหกเมนูปุ่มวิดีโอศูนย์รายการไม่ปลดย่อเล็กสุดปุ่มอยู่นอกรายชื่อ เพิ่มไปยังปุ่มแต่ปุ่ม
นี่ครับ มันก็มีพวกย่อเล็กสุดเพิ่มไปยัง กอไปข้างหน้ากอกลับ หยุดวิดีโอชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองล็อกหน้าจอดูนะครับว่า เพลงที่เราฟังอยู่มันจะดับหรือเปล่านะครับ
เธอมากลายเป็นเย็นชา หรืออะไรทำให้ใจเธอเปลี่ยน
นี่ครับ ล็อกหน้าจอฟังได้สบายๆเลยนะครับ
ดีๆก็บอกเราต่างกันมากบางทีก็บอกเราแยกกันจะเข้าใจ
เนี่ยครับ
เธอรู้ไหม
แล้วถ้าเราต้องการจะหยุดก็ ปลดล็อกอุปกรณ์นะครับ เหมือนเดิม เปิดหน้าจอขึ้นมา
ปัดหน้าจอด้วยสองนิ้วเพื่อปลดล็อกหน้าจอ
เนี่ยครับ
ปัดหน้าจอด้วยสอง
เราก็ปัดปลดล็อกปกติเลย
แต่ปุ่ม
นี่ครับ จากนั้นให้เราไปที่ หยุดวิดีโอชั่วคราว หรือว่า ไปคำว่าโปรแกรมเล่นวิดีโอ อ่า โปรแกรมเล่นวิดีโอ แตะสองครั้งเพื่อแสดง ตัวควบคุมก็ได้นะครับ
หนึ่งนาฬิกาสามเพิ่มไปยังปุ่ม หนึ่งนาฬิกาสามสิบ ย่อเล็กสุดปุ่ม หนึ่งนาฬิกาสามสิบเมนู ย่อเล็กสุดปุ่มหยุดหนึ่งนาฬิกาสามสิบย่อเล็กสุด เพิ่มไปยังปุ่ม ปุ่มวิดีโอกรอบปรับหยุดวิดีโอชั่วคราวปุ่ม
อ่าเราก็หยุดวิดีโอชั่วคราวก็ได้นะ
เล่นวิดีโอ
นี่ครับมันก็จะหยุดวิดีโอให้แล้วนะครับ ก็เหมือนกับเราใช้ YouTube ธรรมดานั่นนั่นแหละนะครับ เหมือนเราใช้ YouTube ในเครื่องเลยนะครับแบบนั้นแหละนะครับ เพียงแต่ไม่มีโฆษณาคั่นเฉยๆนะครับโอเค เราก็ออกมานะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ
หน้าจอหน้าจอหลัก Facebook
ส่วนการติดตามช่องนะครับผมลองดูแล้วนะครับ มันติดตามไม่ได้นะครับไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ สงสัยเขาอาจจะเอาไว้ให้เรา เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า YouTube ตัวนี้มัน มันน่าจะไม่ใช่ของพรีเมียมมันมันเป็นแบบคล้ายๆกับเป็น เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็น YouTube ที่ทำออกมาอีกเวอร์ชันหนึ่ง ให้คล้ายคลึงกับพรีเมียมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันติดตามช่องไม่ได้เลยนะครับ แต่เราสามารถฟังเพลงหรือว่า เราจะเอาเพลงที่มันอยู่ข้างล่างที่มันเป็นช่องแนะนำหรือว่า จะค้นหาด้วยเสียงฟังก็ได้นะครับนะครับแต่ว่ามันติดตามช่องไม่ได้นะครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนใครมีข้อมูล ดีๆก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันทำยังไง แต่ของผมจากที่ผมใช้มา ไม่กี่วันมันลองติดตามช่องก็แล้ว นะครับ มันเหมือนกับมันเป็นแค่ เขาทำมาให้เราฟังเพลงเฉยๆนะครับคล้ายๆนะ ทำออกมาคล้ายๆกับ YouTube Premium นั่นแหละนะโอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ
การตั้งค่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลาบหมูสตูดิโอด้วยนะครับผม
แถบการแจ้งเตือน รวมเพลงฮิปฮอปไม่ได้ตรวจสอบ หยุด หยุดชั่วหยุด
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ